สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์แล้วนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันมาทานข้าวกล่องกันค่ะ แต่แกะออกกล่องแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ทานผัดกะเพราหมูสับนะคะ หอมๆเลยค่ะ รสจัดมาก ฉลองจานใหม่ค่ะ พี่วันทานอะไรวันนี้
ข้าวมันไก่จ้าพี่น้อง กินน้ำกันจ้า
พี่วันซื้อมากล่องเท่าไหร่
กล่อง40 บาทจ้า
40 บาทเหมือนกันค่ะ วันนี้เบียร์ทำแต่แกงไข่นะคะ แกงไข่หอมๆร้อนๆนะคะ แกงไข่สูตรเบียร์เองค่ะ จะทานเป็นน้ำซุปทานเป็นกับข้าวก็อร่อยนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะลองไปทำเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ ค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ทานข้าวเนาะ ค่ะ ก่อนไปทานกันก็เบียร์ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่วันค่ะ ผักก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีต้นหอมผักชีกับแตงกวาค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม หอมๆนะคะ
ข้าวมันไก่จ้าพี่น้อง
เบียร์มีแคบหมูพี่วันเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
โอ้โห แซ่บมาก นี่ ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ แกงไข่อร่อยมากพี่วัน แซ่บ เผ็ดทั้งพริก เผ็ดทั้งขิงนะคะ มาค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า ฝั่งลาวค่ะ เพื่อนทางเหนือนะคะ เพื่อนๆทางอีสาน แล้วก็เพื่อนๆทางเมืองนอกด้วยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ กับเบียร์กับพี่วันนะคะ
แกงไข่เด้อพี่น้อง น้องเบียร์แกงให้กินมื้อนี้ แซ่บจ้ะ
แซ่บอีหลีอีลออีกแล้วค่ะวันนี้ทำกับข้าวง่ายๆค่ะทานง่ายๆค่ะ หลังจากพาพี่วันไปเหนื่อยในห้องครัวมาแล้ว ขนมจีนน้ำยาป่าหมดหรือยังคะ กินไป3คาบเนาะ
สองมื้อ
3 มื้อ
สามมื้อ
กินไป3มื้อนะคะหม้อใหญ่มาก นะคะเป็นน้องใต้กินข้าวค่ะมาแน่ กินข้าวกับแกงไข่ แกงไข่ใส่ขิงใส่หมกพริกใส่หูมีแรง ไข่หัวใหญ่ๆ ลองดู လာပါသူငယ်ချင်းအားလုံးဒီနေ့ဟိုပါစားလဲစင်ထမင်းနဲ့ဝိတ်သားကဖောက်ရွိုင်နဲ့ကြော်ထားတယ်ပြီးတော့ကျမဒီနေ့ကြက်ဥဟိုဟင်းရည်ချက်ထားတယ်တူတူစားမယ်သူငယ်ချင်းစားလို့ရမ်းကောင်းတယ်
ไข่แดงจ้ะพี่น้อง
နောက်နေ့ဗမာဟင်းချက်ပြမယ်သူငယ်ချင်းအခုတလောကအချိန်သိပ်မရလို့ပါနောက်နေ့အားစင်ဗမာဟင်းလာချက်ပြမယ်တူတူစားမယ်နော်သူငယ်ချင်း เพลงทั้งห้องพี่น้องทางเหนือกินตัว บนห้องเพื่อนๆทั้งไทยใหญ่ทั้งพม่าแล้ว
เจ้า พี่น้องทางเหนือเจ้ากินข้าวมันไก่ตัวกันเจ้าล้ำล้ำกับแกงไข่ ล้ำแต้ๆเจ้า
ทำไมไก่มันหมดก่อนเข้าจะอัน <laughs> กินข้าวมันไก่ไก่หมดก่อนเข้า ไก่เป็นมดก่อนไก่เป็นตาย <laughs> เข้าเหลือ กันด้วยกันเริ่มมด
พอแล้วกินกับแกงไข่ ข้าวมันไก่แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง ลำแต้ๆเจ้า ลำ เจ้านี่ลำเจ้าข้าวมันไก่ เจ้าประจำนะจ๊ะ
ที่หันซ้ายหันขวาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ยุงเยอะค่ะ ยุงกัด ผัดกะเพราหอมอร่อยมาก
หิวข้าวหลายบ่ได้เว้านำพี่น้องหลายเด้อจ้ามากินนำกันจ้ะ
ช่วยหน่อย
พอแล้วไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว
ซดน้ำ แกงไข่เข้าไป สดชื่นมากเลยค่ะ หอมขิงมากนะคะ ขิงไม่ต้องตำให้ละเอียดก็ได้ค่ะ
กินน้ำไหม จะเสิร์ฟให้ ไม่เอาเหรอ
ยังค่ะ เดี๋ยวจะกินผัดกะเพราไม่หมด เดี๋ยวสู้พี่วันไม่ได้ ต้องทานข้าวทานผัดกะเพราให้หมดก่อนค่ะ เดี๋ยวเสียชื่อเลย ใส่แคบหมูไปด้วย
ตามด้วยของหวานด้วยจ้ะพี่น้อง สลิมมะพร้าวอ่อนจ้ะ ซื้อมาจากเซเว่น เผ็ด ก็เลยเอามาแก้เผ็ดแน่หน่อยหนึ่งจ้ะ โอ้ย เปิดใจปะดอ
วันนี้รู้สึกว่า เขาซื้อแต่ข้างนอกมากินเนาะ
ใช่ วันนี้ซื้อแต่ข้างนอกทุกอย่างเลยจ้ะ ฝนกระตกแห้ง ไปใส่บ่ได้ ยามแลงมันหยุดก็เลยพากันไปซื้อมาจ้ะ จะแซ่บบ่จ้ะ สลิม มะพร้าวอ่อน ซื้อจากเซเว่นจ้ะ เด้อ กินน้ำกันจ้ะ แก้เผ็ด
<laughs> เวลาพี่วันกินของหวาน
อร่อย
ฟินมาก
ฟิน หอม อร่อย เลิศ <laughs> หอมอร่อยเลิศชอบ
มีนี่อีกอันหนึ่ง อะไร
ให้น้องเบียร์กิน แก้เผ็ด
นี่เป็น ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ พี่วันซื้อมาฝาก โอ้ยยุงเนาะ
กินของหวานฟินฟินเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย หอมกะทิ หวานกลมกล่อมเลย แก้เผ็ดได้จ้ะ
เอาจัดก็จัด <laughs> เพิ่มความอ้วนก่อนนะคะท่านผู้ชม พี่วันมาแบ่งไปครึ่งหนึ่งเลย มา เดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง มา
กินไม่หมดแล้วของหวาน อ่ะ
ต้องแบ่งให้พี่วันด้วยไม่งั้นไม่ไหว เบียร์ไม่ค่อยกินของหวานเท่าไหร่ค่ะ หอมกะทิมากเลยเนาะ
อืม
หอมหอม ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ
จูบแหงแต่แหงว่า
กระเด็นไปถึงหน้าผากนั่นเลย
<laughs> กินเบาๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีไผแย่งหรอกเนาะ
ก็ต้องกินแบบ กินให้มันน่าแซ่บๆ
อืม
เวลาได้กินของหวานเราเป็นอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> แซ่บค่ะ <laughs> สอนสุดท้ายจ้ะ แซ่บหลาย
เริ่มจะกินเป็นแล้ว ดูดขึ้นแบบนี้
<laughs> กินเป็นกินเป็นไม่ต้องทะลุออกจมูกเลยนะ
เมื่อกี้กระเด็นใส่จมูกปั๊บกระเด็นใส่หน้าผากมาเลย
<laughs>
เอาท่านผู้ชม เบียร์ปิดท้ายคำนี้นะคะ เอาจัด อร่อย หอมมันค่ะ แต่พี่วันพยายามอย่าชวนเบียร์กินของหวานได้ไหม รู้สึกว่าตอนนี้ก็นั่งก็จะไม่ไหวแล้ว แบบนั่งขัดสมาธิไม่ค่อยไหวแล้ว ต้องนั่งแบบพับเพียบเหรอคะเขาบอกนั่งแบบนี้ นั่งพับเพียบเหมือนจะไหว้พระค่ะ โอ้ยอย่าชวนกินของหวานมาก ค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งกันด้วยนะคะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์นะคะสำหรับวันนี้เบียร์กับพี่วันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ